สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาดูดวงกันอีกแล้ว เป็นดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูดวงกัน รบกวนนิดนึงนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของแก้วหน่อยนะคะ ของทางดูดวงดี จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของนักเหล่าพยากรณ์ต่างๆ ไม่ไม่ใช่มีแต่แก้วคนเดียว มีท่านอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นหมอแอ้หมอหมิงหรือใครก็ตาม ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ใครที่เล่น TikTok อย่าลืมกดติดตามช่องดูดวงดีด้วยนะคะ ฝากติดตามนิดนึง มา เรามาดูดวงกันกันว่าในสัปดาห์นี้ทั้งเจ็ดวันการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นยังไง จะได้วางแผนชีวิตในสัปดาห์นี้ถูกนะคะ เริ่มกันที่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ได้ไพ่ท้าววิรุฬปักษ์นะคะ ไพ่ใบนี้ถ้ามองในเรื่องการงานการเงินช่วงสัปดาห์นี้จะต้องทำงานออฟฟิศค่อนข้างเยอะ คืองานเอกสารงานสัญญาค่อนข้างเยอะ ก็เซ็นไป เขียนไปตรวจทานไปนะคะ หรือโปรเจกต์ที่เรารอลูกค้าจะเซ็นสัญญากลับมาไหมหรือใบ quotation อะไรอย่างเงี้ย ได้แน่นอนค่ะในสัปดาห์นี้ถ้าเรารอเรื่องเอกสาร คุณจะได้รับตามนั้นแน่นอน เพราะมันเป็นสัปดาห์แห่งการเคลียร์งานเอกสาร เคลียร์งาน paper รับรองไม่มีปัญหาทุกอย่างโอเคหมดค่ะ และแก้วถามนิดนึงนะคะ ว่าถ้าใครกำลังรอสินเชื่อ บัตรเครดิต นู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับเงินกู้แล้วเราเราส่งเรื่องไปแล้วเราเรารออยู่เนี่ย แกบอกเลยนะ ใครที่รออยู่เนี่ยจะได้นะ แต่ได้ช่วงปลายสัปดาห์ เงินเอกสารหรือที่เกี่ยวกับการเงินที่เราทำธุรกรรมไปเนี่ยนะคะ เราจะได้คำตอบเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นจดหมายกลับมาในภายในสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้ามองถึงเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหุ้นก็พอลุ้นได้บ้าง ถึงแม้จะกำไรไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นการเก็บเงินที่ดีฝากฝากแบงก์ก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่ายังพอได้บ้าง แล้วถ้ารอเงินเปี้ยแช่ รอเงิน นู่นนี่นั่นที่แบบลูกหนี้เคยรับปากว่าจะคืน ก็จะได้คืน แต่อาจจะได้ช้านิดนึง หรือได้มาก็ไม่ตรงหรือไม่ครบ แต่ยังอย่างน้อยก็ให้มองว่ามันยังได้ค่ะ แล้วถ้ามองในเรื่องของความรัก ความรักถ้าคุณมีความรักมีคนรักอยู่แล้ว ในสัปดาห์นี้ความรักของคุณจะมีความจริงจังกันมากขึ้น เขาจะแสดงออกถึงว่าเขาเลือกคุณและคุณเลือกเขาอย่างชัดเจน ถือว่าอยู่ในนิมิตหมายที่ดีนะคะ หรือถ้าแบบแฮปปี้กันอยู่แล้ว เรื่อยๆ มันเป็นสัปดาห์ที่มันโอเคขึ้น เริ่มพูดคุยเรื่องอนาคตมากขึ้น หรือแชร์ความรู้สึกกันมากขึ้น ยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดี แต่ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งไปเร่งรัดให้เขา say yes say no อะไรเรา เพราะว่าถ้าเร่งรัดเขาปุ๊บนะ มีแต่เรื่องคำว่าเสียใจ ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆก่อนค่ะ แล้วอะไรดีๆจะเกิดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบสอง แน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ และถ้ามองในเรื่องสุขภาพ สัปดาห์นี้เนื่องจากเราทำงานที่นั่งโต๊ะเยอะเนาะก็จะมีการปวดกล้ามเนื้อปวดสะบ้าปวดปวดบ่าปวดสะบักค่อนข้างเยอะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองดีๆก็อาจจะออกกำลังกายแต่เหมือนหาถ้าออกกำลังกายที่นั่งนั่งเก้าอี้อ่ะออกได้ระหว่างทำงานจะได้ไม่ปวดหลังมากนะคะมาดูของคนวันอังคารกันค่ะว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์นี้นะคะได้ไพ่พระพายไพ่สายลมนะคะถ้ามองในเรื่องการทำงานก็คือเป็นงานที่มาไวไปไวงานที่บอกว่าไม่เคยมีแผนการล่วงหน้าเป็นงานที่แบบปุบปับต้องมานั่งทำต้องมานั่งรับผิดชอบอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้ไหมไปได้แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยถ้าคนที่ชอบการที่ active ตลอดเวลาเนี่ยโอเคมันเป็นงานสายของคุณอยู่แล้วแหละแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณจะรู้สึกเหนื่อยแก้วอยากจะให้คุณเปลี่ยนมุมมองทัศนคติว่างานพวกนี้เข้ามาเพื่อเป็นงานพิสูจน์ความสามารถของคุณคุณจะได้สนุกกับงานชิ้นนี้ค่ะแล้วถ้ามองถึงเรื่องการโยกย้ายอยากเปลี่ยนผ่านงานใหม่ไปทำงานแผนกใหม่อะไรใหม่ๆสามารถทำได้นะคะอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีแล้วคุณก็จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานหรือแวดวงในวงการใหม่ๆเนี่ยผลักดันคุณเต็มที่ค่ะแต่ถ้ามองในเรื่องการเงินอย่างที่บอกเนาะมาไวไปไวคุณน่ะจะหมดเงินไปกับพวกเอ่อของไร้สาระสำหรับแก้วนะก็ใช้คำนี้คือคุณซื้อตอนเราอยากได้เราซื้อด้วยความทุ่มเทเราอยากได้มากเลยแต่พอเราได้มาในมือแล้วไม่ได้ใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ยังนึกใจซื้อมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ happy ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โดยรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วถ้ามองในเรื่องการลงทุนถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็พอได้หรือจะซื้อกองทุนได้ไหมได้อยู่ค่ะถ้าถูกใจก็ซื้อไปเลยถือว่าโอเคมากแต่ถ้ามองในเรื่องความรักในสัปดาห์นี้คุณนั่นแหละจะเป็นชนวนในการสร้างปัญหาระหว่างคุณกับคนรักคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่อยากได้แล้วไม่อยากอยู่แล้วอยากจะเจอคนใหม่ไม่เอานะคะอะไรที่มันแบบบั่นทอนเนาะบั่นทอนคนที่เรารักเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ตัดสินค่อยๆพูดค่อยๆจาเดี๋ยวทุกอย่างดีเองแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณโอเคมากแต่เขาอะเป็นคนที่ไม่โอเคกับคุณแก้วบอกเลยว่าถ้าเราปล่อยไว้เราไม่มานั่งจุกจิกจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวปลายสัปดาห์หลังวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมอะไรดีๆก็จะเข้ามาหาคุณค่ะแล้วถ้ามองในเรื่องสุขภาพแก้วไม่ห่วงอะไรสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์โอเคถึงแม้คุณจะเดินทางเยอะนู่นนี่นั่นเยอะแต่ถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆใส่มงใส่แมสล้างมือบ่อยๆโควิดก็ไม่มาหาคุณนะคะแต่จะเตือนแค่เรื่องเดียวคือเรื่องระบบช่องปากช่องฟันจะมีอาการเออปวดฟันหรือเสียวฟันเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะคนวันอังคารมาต่อกันที่วันต่อไปนะคะนั่นก็คือวันพุธค่ะวันพุธได้ไพ่พญาราชสีห์ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับข้าราชการและวิสาหกิจกระทรวงทบวงกรมหรือคุณต้องดีลงานกับพวกข้าราชการแล้วก็ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยแต่ได้คุ้มเข้าใจก่อนนะเหนื่อยก็คืองานเอกสารจะเยอะหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงหรือดีลนู้นนี่นั่นที่อยู่ๆแบบมันเคยช้ามันเคยไม่ไวอยู่ๆเขาก็จะมาเร่ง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 ให้คุณทำให้เต็มที่เดี๋ยวทุกอย่างดีเอง อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลเยอะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เราก็แค่ทำตามที่เราคิดว่ามันเหมาะสมทำตามที่เรารู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นสัญญาใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะเราเซ็นไปได้เลยผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนถ้าในอนาคตเกิดปัญหาเขาเคลียร์ให้คุณแน่นอน แล้วมามาดูในกรณีที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ในสัปดาห์นี้คุณอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆสามารถลงทุนได้ได้รับคำตอบที่ดีไม่ต้องห่วงนะคะรวยแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศที่ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองในสัปดาห์นี้จะมีงานเข้ามาให้คุณตัดสินใจหรือมีคนมาทาบทามให้คุณโยกย้ายหน่วยงานหรือย้ายบริษัทแก้วเชียร์และใช้คำว่าไล่เลยนะไปซะไปไปไปเพราะที่ใหม่จะดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วเขาก็ให้การผลักดันคุณอย่างเต็มที่ค่ะแต่ถ้ามองในเรื่องการเงินในสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างนิ่งๆไม่หวือหวาแต่ถ้าคุณตัดสินใจจะเซ็นเอกสารหรือสมัครบัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ย เซ็นเอกสารเกี่ยวกับบัตรเครดิตเกี่ยวกับสินเชื่อทำเลยในสัปดาห์นี้ถือว่าโอเคแต่ถ้ายื่นพวกเขาเรียกว่านะแบบเป็นค้ำประกันคนอื่นห้ามเลยนะเพราะว่าค้ำประกันปุ๊บมันจะเป็นภาระผูกพันทำให้คุณมีปัญหาในอนาคตแน่นอนฉะนั้นในสัปดาห์นี้งดค่ะ แล้วถ้ามองในเรื่องความรักนะคะมีเกณฑ์จะเจอคนรักคนถูกใจที่มีนิสัยแบบนิสัยป๋านิสัยใจใหญ่นิสัยเป็นคนพร้อมเปย์เราคุณก็จะหลงไปกับสิ่งที่เขาให้ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคุณคบกับเขาจริงๆแล้วอะสักพักคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่โอเคเลยเพราะมันคือภาพลวงตามันไม่ใช่ของจริงก็คือภาพแรกที่เขาแสดงหาคุณเนี่ยค่อนข้างดีแต่คุณอาจจะไม่ค่อยโอเคค่ะ แล้วถ้ากำลังแบบว่าพี่คะหนูก็ว่ายังดีกว่าคนเก่าเหมือนเข้ามาเป็นตัวช้อยเลือกได้ไหมก็ลองรับไว้พิจารณาแต่อย่าเพิ่งเลือกว่าจะต้องทิ้งคนเก่าแก้วไม่ได้สอนให้คุณหลายใจแต่แค่อยากสอนแค่ว่าอย่าปิดโอกาสตัวเองเพราะบางครั้งของใหม่ก็ใช่ว่าจะดีกว่าของเก่านะคะ แล้วส่วนเรื่องสุขภาพแก้วระวังนิดนึงแก้วเตือนเลยนะให้ระวังเกี่ยวกับจอประสาทตาอักเสบตาแห้ง เป็นโรคตาแดงหรือโรคตากุ้งที่เกี่ยวกับดวงตาทั้งหมดให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะในสัปดาห์นี้แก้วเป็นห่วง มาดูกันวันต่อไปนะคะนั่นก็คือวันพฤหัส ได้ไพ่พระแม่ปาราวตีอุ้มพระพิฆเนศหมายถึงถ้ามองเรื่องการงานนะถือว่าโชคดีมากเลยก็คือมีการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เจออะไรดีๆถ้าคุณกำลังกังวลว่างานในสัปดาห์นี้กำลังมีปัญหาเลยมันจะผ่านไปได้ไหมคุณแก้วมันเครียดมากเลยนู่นนี่นั่น บอกแก้วก็ช่วยไม่ได้แต่บอกผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานคุณหรือ partner ของคุณเขาจะผลักดันคุณเต็มที่ช่วยได้ค่ะแต่คุณไม่ต้องหน้าบางนะไม่ต้องไปอายเขาว่าเอ้ยฉันน่ะกลัวเสียเครดิตนู่นนี่อย่าค่ะถ้าหน้าบางอ่ะไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกจริงๆฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรเราพูดความจริงแก้ปัญหาร่วมกันวางแผนร่วมกันทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนค่ะแล้วถ้ามองในเรื่องการเงินล่ะก็บอกมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเกณฑ์ได้มรดกนะจ๊ะในสัปดาห์นี้หรือมีเกณฑ์ได้เงินเสน่หา จากคนที่มีวัยวุฒิหรือคุณวุฒิมากกว่าเรา อยู่ๆเขาอาจจะขายที่ได้เขาแบ่งเงินคอมมิชชั่นให้คุณก็ได้ ใครจะไปรู้ มันมีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบเงินฟุกๆนะคะ เกิดขึ้น ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคลองซื้ออายุคุณแม่ติดเอาไว้ รับรองรวยค่ะ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องความรัก ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณจะเจอคนรักคนถูกใจที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่าอ้อนเก่ง เอาใจเก่ง ฉอล้อเก่ง มาจีบคุณ หรือเขาเรียกว่านิสัยเด็กนั่นแหละ มาจีบ มาขายขนมจีบ แต่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว แก้วมั่นใจว่าคุณอาจจะหวั่นไหวได้ เพราะว่าลีลาการอ้อน หรือลีลาการที่เขาคุย แสดงให้คุณเห็นคุณจะรู้สึก อุ๊ย มันแบบ มันดีอะ แต่อย่าลืมนะ มันคือของใหม่ เดี๋ยวสักพักมันก็จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ถ้าคิดว่าจะมีแค่แบบให้กระชุ่มกระชวยจิตใจได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าจะหวังจริงๆจะเลิกนะคะ ไม่ดีค่ะ แล้วถ้ามองนะคะ ในเรื่องของว่ากำลังวางแผนจะมีบุตร แก้วบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ทำการบ้านดีๆ มีสิทธิ์ติดบุตรได้แน่นอนค่ะ และถ้ากำลังมองว่าพี่คะ หนูกำลังมีปัญหากับคนรัก จะเลิกลากันได้ไหม แก้วมองว่าในสัปดาห์นี้ยังไม่เลิก แต่จะเป็นลักษณะว่ามีตัวกลางหรือมีคนที่มีความน่าเชื่อถือเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังประคับประคองไปได้ ยกเว้นเสียว่าคุณอยากเลิกเองจริงๆ ฉะนั้นคุณก็ต้องใจแข็งให้พอแล้วถอยออกมาค่ะ ถ้ามองในเรื่องสุขภาพแก้วขอเตือนนะคะ โรคเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง ในสัปดาห์นี้ต้องระวัง เพราะว่ามันอาจจะเป็นก้มๆเงยๆทำงานเยอะหรือทำนู่นทำนี่เยอะ มีสิทธิ์ที่จะเจ็บป่วยได้ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ มาต่อกันที่วันศุกร์นะคะ ได้ไพ่พญาครุฑอุ้มนางกากี ในสัปดาห์นี้งานหนักมาก ปวดหัวมาก เหนื่อยมาก เสียงหมอแก้วพูดเลยว่าสารพัดคำว่าเหนื่อย แต่ผ่านได้ไหม ผ่านได้ แล้วถ้าใครต้องทำงานผ่านแอปพลิเคชัน หรือติดต่อประสานงานกับบริษัทต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นงานที่เราต้องศึกษาอะไรใหม่ๆ ช่วงแรกคุณจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเครียด รู้สึกกังวล เหนื่อยมากๆ แต่จำคำแก้วไว้นะคะ ผ่านได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องห่วง คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ เหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อย ทนไปเหอะดีกว่าตกงานนะคะ แล้วถ้าอยากจะโยกย้ายงาน อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ๆ แก้วอยากจะบอกคุณว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน ทำที่นี่ไปก่อน เพราะที่ใหม่ก็ใช่ว่าจะดี ไปตอนนี้นะคะ ย้ายไปตอนนี้มีแต่เรื่องคำว่าไม่มั่นคง ฉะนั้นรอก่อน แล้วถ้ามองในเรื่องการเงินในสัปดาห์นี้จะมีรายจ่ายออกค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะการรักษาพยาบาลคนที่เรารัก อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ลูกหรือแฟน ฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็รู้แล้วล่ะว่าเราจะมีการจ่ายเงินเยอะ ในช่วงกลางสัปดาห์ก็ระวัง save เงิน ต้นสัปดาห์ก็ save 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 ไว้เลย เพราะปลายสัปดาห์ต้องอาจจะต้องจ่ายค่อนข้างเยอะกว่าที่คิด แต่ถามว่าทำให้เราล่มจมล้มละลายไหม ไม่ บอกเลย แต่มันแค่มันเป็นรายจ่ายที่เราแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ ฉะนั้นก็วางแผนเอาไว้ดีๆ ส่วนเรื่องความรักนะคะ แยกเป็นสองประเภทก่อน คนกำลังมีปัญหาเรื่องความรัก ระวังเรื่องมือที่สาม มือที่สามไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นเขาไปมีคนอื่นหรือเรามีคนอื่น หมายถึงบุคคลอื่นที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ อย่างเช่น แม่สามี พ่อตา อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดปัญหา นู่นนี่นั่นจงใช้สติ อย่าเอาแต่อารมณ์ อย่าฟังใคร เราต้องฟังคนของเราก่อน เราคุยกันก่อน แล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในความรัก แล้วคุณจะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มีมือที่สามแบบเขามีชู้จริงๆ มีคนหรือเรามีคนอื่นจริงๆ ระวังเรื่องการแตกหักเอาไว้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ แก้วเป็นห่วง และในกรณีที่คุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณจะเจอคนรักคนถูกใจผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านจากพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ เขาเข้ามาขายขนมจีบคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจก็ลองคุยดู แต่ศึกษาให้ดีๆก่อนนะ อย่าเพิ่ง say yes ว่าเป็นฟงเป็นแฟนกันคุยกันไปยาวๆก่อน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองค่ะ และถ้ามองในเรื่องสุขภาพในไพ่ใบนี้จะบ่งบอกเลยถ้าเป็นคุณผู้หญิง แก้วอยากจะให้ลองไปตรวจเรื่องตรวจภายในดูพวกมดลูกกระเพาะปัสสาวะอักเสบระวังจะมีปัญหา แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ห้ามอั้นปัสสาวะระวังเป็นนิ่ว อันนี้เตือนด้วยความเป็นห่วงเลยค่ะ คนวันศุกร์ มาต่อกันที่วันต่อไปก็คือวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่นางสีดา ไพ่ใบนี้นะคะ บอกถึงการรอคอยนะ ในสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานยังนิ่งๆเหนื่อยๆไม่หวือหวาไม่เหนื่อย มันยังไปได้เรื่อยๆค่ะ แก้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และในสัปดาห์นี้ใครที่รอคำตอบจะ say yes say no เกี่ยวกับงานใหม่แล้วก็อดทนรอไปก่อน ในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในช่วงปลายสัปดาห์ก็คือพฤหัสศุกร์นะ ให้เตรียมเลย เผื่อจะได้ข่าวดีเฮงๆปังๆ รับรองหน้าบานแน่นอน ส่วนใครที่กำลังลังเลว่าจะย้ายงานไม่ย้ายงาน คุณจะได้คำตอบจากตัวคุณเองในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะลงทุนทำธุรกิจหยุดสัปดาห์นี้ไม่เหมาะ เลิกคิดลงทุนใหม่ เพราะมันมีแต่ค่าใช้จ่าย ฉะนั้นอย่าเพิ่งคิด ส่วนเรื่องการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีเกณฑ์จะได้เงินไหม มีเกณฑ์จะได้เงิน แต่ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าได้มองที่ดีก็อย่างน้อยมันก็ยังมีเงินเข้า มันก็ยังได้ค่ะ ยังไม่เครียดจนเกินไปใช่ไหมนะ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องความรักมีเกณฑ์จะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณจะเจอคนเนี้ยที่โอเคเลย แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แสดงออกถึงความมั่นใจในความรักครั้งนี้มากนัก แต่มันก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณกำลังแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตัดสินใจจะเลิกไม่เลิกจะนู่นนี่นั่น อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในสัปดาห์นี้ เพราะการตัดสินใจในสัปดาห์นี้มันครั้งมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบจะทำให้เสียใจในภายหลังได้นะคะ ส่วนใครที่แบบกำลังบอกพี่หนูอยากจะมีลูกมีลูกอยากจะมีความรักที่มั่นคง รอก่อนอย่าเพิ่งเร่งในสัปดาห์นี้ไม่ควรจะทำอะไรทั้งสิ้นค่ะและถ้ามองในเรื่องสุขภาพแก้วขอเตือนโรคเกี่ยวกับน้ำในข้อ พวกข้อต่อ คอลลาเจนเสื่อม คอลลาเจนน้อยลง ฉะนั้นคนวันเสาร์ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ มาต่อกันที่วันสุดท้ายนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระแม่ธรณีเทพีแห่งความมั่งมั่นคงมั่นคงนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับแก้วถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เอ่อสถาปนิกวิศวกร interior design อยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งเรืองมีเกณฑ์ได้รับอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนหรือถ้าคุณทำงานในกรณีที่ทำข้าราชการและวิสาหกิจคุณจะได้รับสัญญาณหรือรับอะไรบางอย่างที่เป็นบอกว่าคุณจะได้รับโปรโมทหรือได้รับการผลักดันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีแต่ถ้าคุณทำงานทั่วไปหรือเจ้าของกิจการจะอยู่ในเกณฑ์กลางๆบวกน่าเบื่อด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแค่เราต้องหาไฟในการทำงานให้กับตัวเราเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นถ้ามองในเรื่องการเงินนะคะจะหมดเงินไปเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยแต่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วถ้ามองถึง ในเรื่องของ เอ่อเรื่องความรักนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงถ้ามีแฟนแล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานทำอะไรดีๆได้ไม่ต้องห่วงถือว่าโอเคค่ะนะคะแล้วถ้ามอง ในเรื่องสุขภาพแก้วขอเตือนเรื่องโรคน้ำในหูไม่เท่ากันมีการวิงเวียนศีรษะค่ะโอเคนะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางการดูดวงทั้งเจ็ดวันหวังว่าคงเป็นประโยชน์พวกคุณไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงดีแล้วก็ TikTok ดูดวงดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ